ครับ ขอบคุณพิธีกรเป็นอย่างสูงครับบ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับเว้าหลายบดีขี่หลายหมาบ่อยากครับพี่น้องเอาเป็นผลงานก่อนล่ำพี่น้องฟังเลยแล้วกันครับถึงชั่วก็ผัวเธอครับ หนึ่งในดวงใจอายบ่มีไผนอกภรรยา หญิงอื่นต่อมาอายสิถือว่าคนนอกหัวใจ สิสัวดีปานใด พี่ก็คือน้องผัวเจ้า เศร้าขึ้นลายสะเดอลา ปล่อยอายไปตามประสา เป็นบางครั้ง บางเทื่อ นอกเหนือเมีย พี่บ่ได้ เอาใจ มันดอกท้อเขา ผัวกินเหล้าเจ้าสู้ ก็หูอยู่แต่นานโดน สัวเจ็ดที่ดีเจ็ดหน อย่าบ่นเลย เด้อเมีย อาย สวัสดีครับ ถึงชั่วก็ผัวของเธอเด้อลาบ่หูสิว่าไอ้หักลูกเมียซ้ำได้มีเจ้าผู้เดียวผู้จักไอ้ดีกว่าไผ รู้สึกถึงใจความในสามีภรรยาคนสาว่าผัวเจ้าที่เหล่าเจ้าสู้เป็นเผาหัวงูแถมยังดื่มเหล้าเมายาผู้ชายกินเหล้าเจ้าสู้ถือเป็นธรรมดาจะเครียดยาคุมเด้อลาไม่เป็นยังมากกับผัวเจ้า คือ เก่า โบราณเว้าเหตุของพ่อแม่โบราณเว้าเหตุของพ่อแม่เพื่อสอนแต่เมื่อกับพระควรบนไข่นางปล่อยหังทิมปล่อยวักมาเป็นสามีพันยายคอยออมซ้อมเบา ผัวเมาบางทีก็มีเหตุผล สมองสับสนคิดไม่ตกกลุ่มอกกลุ่มใจสิปรึกษาเจ้าก็ยันเมียเศร้าเพิ่มความหนักใจเลยหาทางออกบ่ได้กลายเป็นนิสัยดื่มเหล้าเมาไม้อาจจะมีที่ทะเลทลายหมู่พวกชวนไปขีนบ่ได้การนิสัยผู้ชายกินเหล้าเจ้าสู้มันจังคืองูซุ่มมีพิษหายบ่เครียดบ่อายพ่อเราเข้าปากความยากบ่มี เมามานี่บ่มีจนจากเถือเมามานี่บ่มีจนจากเถือลูกกับเมียอยู่บันขี้เกลือก่อนสร้างมันสองเหล่านั้นจังไม่นักไม่ไหลแม่นสิตายสิดีพี่บ่ลืมเมียเขา เศร้าเศร้าเศร้าจมเศร้าปล่อยเศร้าดาให้คิดเสียว่าโลกสั่งเข้ามาเพื่อเป็นคู่กัน สัวดีผิดถูกไอ้ขอยอมรับสู่อันและขอยืนยันบ่ถิ่มบ่วางบ่ห่างบ่ป่า เรื่องหักเรื่องยาเศร้าเสดอล่าอย่าเบาไป สัวดีสิขอให้อภัยผัวเจ้าเถิดนะสองเฮาเข้าใจระวังจะไปฟังคำคนสาปงสาเดลาถึงชั่วก็ผัวของเธอ ฟังเผือไหลเข้าไหลขัง ฟังเผือไหลเข้าไหลขังแต่ใจนั่งมาน้ำเจ้าถูกเถือหากลูกคำเมียมาไม่ได้เสียเท่าสักคนว่าเก่าสะลือลูกเมียนั้นเดินนั้นคือดวงใจหญิงต่อไปคือกำไรชีวิตแม้แต่จะคิดพี่ก็ลืมไม่ได้หนึ่งในดวงใจคือเมียอาย ถึงสัว ปานใด กับผัว น้อง แม่นสีสัวสีดีสีเลี้ยวซ้ำใดกับผัวเจ้าเจ้าเศร้าจมเศร้าได้ไรแล้วพอชินได้แล้วเอาเอาซ้ำพอหอมปากหอมพ่อเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นให้เขามาเป็น อ่ารับบทบาทแบบเป้านะครับและการเสศิลปินท่านต่อไปสารต่อกันแล้วกันเนาะให้คุณเดือนสุภาพรสารต่อในช่วงนี้กันแล้วกันล่ำก่อนเดียวนะกาเว้าเฮาบาทเนี่ย
มันบ่ม่วนคือเว้ามันบ่ม่วนคือลำได้ได้
อย่าว่าเด้อ บางเทื่อนั่นคอยยืนเว้าอยู่สีฟ้อนอยู่ทั้งหน้าก็มีเด้คน
ฟอนใช่บ่
ฟ้อนเสียบ่
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องบ้านเฮาพี่น้อง อ่าตำบลคันไฮบันดอนชีเวิร์นสุกเกษมคันไฮปากบุงโคกเทียงโชคเรื่องสันซอยห้าร้อยผู้สาวซอยห้าร้อยขอเสียงหน่อยจ้า น่ารักที่สุดเลย ทีมงานเจออมทีมงานน้องจูนคนสวยเจ้าภาพเก่าค่ะ จักจ้างดูบ่ดูล่ะจ้างจนในหน้าทวงหนึ่งก็ย้อนพี่น้องทั้งซอยห้าร้อยนี่ล่ะจ้างดูดู
เอาเจ้าคือได้ไปข่อยคือบ่ได้ไปน้ำบานซอยห้าร้อยบาทนี่
เขาไปเรียนให้โล เขาเลยบ่ได้
โอ้ข่อยบ่ว่างที่สั่น
เออเขาเลยบ่ได้เอิญ
โอ้ยกะย้อนเนาะ
ขออนุญาตบาดคำค่ะน้ำพี่น้ำนองค่ะหมอลำเดือนสุภาพรชัยโกฏลูกหลานพี่น้องมาซอยการซอยงานทั้งด้านอ่าเฮียยันของเฮาเนาะมื้อนี้เป็นการอ่าเป็นงานสิริมงคลมือสันวันดีเปิดอย่างเป็นทางการ
แมน
มินิสิบสี่แม่นบ่อาย
แมน
อ่าสุดยอดเครื่องเสียงอ่าระดับปรมาจารย์
มินิสิบสี่
อันดับหนึ่งของประเทศไทยก็คืออุบลสายัณต์ซาวด์ที่พี่น้องให้ความไว้วางใจเนาะค่ะหมอลองหมอลำทีมงานศิลปินของเฮาทุกผู้ทุกคนลูกเต้าน้องนงเอื้อยอายก็ใส่ซอย แล้วก็ซอยกันประคับประคองให้เป็นการแสดงออกทางด้านอ่าเครื่องเสียงเวทีต้องมอบหน้าที่นี้ให้เพื่อนแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าอ่าจุดเครื่องเสียงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนาะค่ะเฮียยันของเฮาจัดให้มาตรฐานเหมือนเดิม
มีทุก มีทุกระบบ
สุดยอดเหมือนเดิมเนาะเฮียยันเนาะขอบคุณหลายๆเด้ออายเด้อขอให้กิจการ
เพิ่นมีเพิ่นมีไว้ให้ทุกระบบเด้
อ่าเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยเด้ออายเด้อรวยกว่าเก่าสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปอายจับยังขึ้นบายยังขึ้นก็ให้เป็นเงินเป็นคำพี่น้องบ้านเฮากะอุดหนุนเครื่องเสียงคนบ้านเฮานี่เด้ออุบลสายัณต์ซาวด์ที่หนึ่งระดับประเทศขอเสียงตบมือให้เฮียยันคนรูปรอหน่อยค่ะ บอร์ดใหญ่ของเฮามาเองพี่น้องจ้างไปแล้วบ่ผิดหวังแน่นอนค่ะอุบลสายัณต์ซาวด์มาตรฐานเวทีเครื่องเสียงเวทีนี้